หนึ่งเคล็ดลับหายปวดเข่าได้ไม่ต้องผ่าตัดที่หมอซันใช้รักษาคนไข้สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณมีการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อม สิ่งนี้ที่คุณต้องทำคุณต้องลดกระบวนการอักเสบก่อนครับคุณอาจจะเป็นการกินยาก็ได้ช่วยลดอาการปวดก็ได้คุณจะมีการฝังเข็มช่วยช่วยลดการอักเสบก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่หมอซันจะได้ฟันฝังเข็มนี่คือ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกครับรับรองว่าทำให้หายปวดได้จริงเพียงแต่คุณต้องฝังให้ถูกต้องให้ถูกหลักแล้วก็ถูกคนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากแล้วหลายคนไม่รู้โอเคไหมทำให้วันนี้มันไม่ work แต่อีกสิ่งหนึ่งครับพอมันลดอาการอักเสบแล้วสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มอะไรครับนี่ฮะแล้วคุณเป็นเข่าเสื่อมเกิดจากอะไรครับน้ำในเข่าตรงนี้ถูกไหมฮะไอ้น้ำในเข่าคุณตรงนี้ฮะ มันทำไมฮะมันลดลงเข่าคุณเลยชิดกันคุณก็เลยการปวดเพราะฉะนั้นคุณต้องการรักษาที่ต้นเหตุคุณต้องมาเติมน้ำในเข่าช่องช่วยอะไรครับคือ Doctor Sun โฟร์ in วัน ครับซึ่งมีส่วนผสมของ ยู ซี ทู บวกกับโปรตีโอไกลแคนของจริง ที่หมอซันบอกคนไข้ว่าเวลากินต้องกินน้ำตาลไปเยอะนะครับเพื่อใช้ในการดูดน้ำกลับมาตรงนี้จะด้วยลดอาการเสียงขัดในเข่าให้มันอาการคุณดีขึ้น